สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Roblox map ฟุต map obby สองคนนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกับเพื่อนผมที่ชื่อว่าไอ้ปูนนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ
ไม่เกินในชีวิต
วันนี้มาเล่นแบบเอาปีคู่
สอด
วันนี้มีเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนเคยเนี่ย
เฮ้ย เออ
มามาปนปนอืมเออ
มันจะเป็นมึงอะมึงอะเข้าสีขีมึงเข้าสีฟ้า เออ นี่กูหักเองไอ้เหี้ยนี่โอ้โห้
โอ
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยบวม
เอ้ยไปรีบเขียนรีบเขียนรีบเขียน
ไอ้บวม เหี้ยทางแก๊สสัตว์
ถังเจ็ดพอมึง
โอ้โห
แล้วมันหนักหัวพ่อ
มึงทำได้ไอ้เหี้ยอ้วน
เขียน โอ้
กูรู้มึงทำได้บอมเบ้ กูเกลียดขนาดตัวมึงว่ะ ว้ายกูมึงไง ชีวิตหนึ่งบอมเบ้ไปไอ้อ้วนไป
โอ้
ไปบอมเบ้ไปไปอีก ไอ้เชี่ยบวมไปเร็วไป เร็วบอมเบ้ไป นั่ง แต่งหนังแต่งนั่งหนัง what the fuck มันมาแล้วบอมเบ้มาแล้วก้อนระเบิดมาแล้ว
อย่าพูดอย่างนั้น
สอด
เออระวังตกนะระวังตกนะระวังโดนหลุมนะหลุม้
เฮ ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ย ตัวยิ่งอ้วนอยู่ไอ้สัตว์
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนามจิ้มจิ้มพุงระเบิดเลย มึงเห็นหนามไหมเนี่ยจิ้มพุงระเบิดเลยเนี่ยเห็นไหม
อย่า อย่า
เออบอมเบ้บอมเบ้ บอมเบ้ เอ้ย
เจ็บเลย
ไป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 ไอ้บวมเอ้ยหนักกว่านี่ไงถึงแล้วโอ้โห
เจ็บ เลย เออ ไปจะถึง เออจะถึง
นี่จุด checkpoint จุด checkpoint แรกมึงอะบอมเบ้
ไอ้สัตว์นี้ไม่เข็นกูต่อด้วย
มีร้าน shop ด้วยบอมเบ้ ดูดูดิมีอะไรขาย โอ้โห
เรือตามที่
ไม่มีเลย ไปต่อดีกว่าเนี่ย
ไปเถอะ
ไปเลยบอมบี้ ไปเลย
เออกูว่าคนเข็นตกกูเสียแต่เอ้ย
ไป
เกือบร่วงแล้วเมื่อกี้
ไป ไอ้บวม เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
อืม
เฮ้ยไอ้เชี่ยอ้วนสุด
อู้
โอเค โอเคโอเค
กันต่อดีกันต่อดี
<coughs> ไอ้เหี้ยถังแก๊ส
เร็ว
เอ้ยเหี้ยอ้วนมึงเห็นด่าข้างหน้าไหมบอมเบ
เอ๊ะ
ไปเลยบอมเบ ไป
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยรอก่อนบอมเบ โอ้ยบอมเบ ไอ้ เบ้ เพลงใหม่เพลงเกมเพลงเกม ไม่กูไม่ต้องไม่ ไม่
กูปวดให้กูโล่งโจ้งเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เปลี่ยนคนไม่เปลี่ยนคนไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เราเราสลับสลับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดใหม่กดใหม่กดใหม่มันมีให้สลับอยู่มีให้สลับอยู่กดใหม่กดใหม่ กดใหม่กด play game กด play game โอ้ ไม่กดอีกไอ้เหี้ยเออ ดีจริงๆ
เออ
ไอ้เลือกด่านที่สองนี่ไปเลยอุ้ย กูไปเอะกูไปไม่ได้กูบวมไอ้สัตว์กูตดได้ด้วย ผมเมย์กูตดได้ด้วยผมเมย์ ไปเร็วคนกูไป เฮ้ยเบ
ไม่ตก
บอมเบไปบอมเบไอ้เบ้ <coughs> บอมเบ ไปดิไม่ต้องกลัวตกมันตกไม่ได้
เนี่ยใจ
กดไปเลยเนี่ยเห็นไหม ไอ้เบ้ สัตว์
นี่มันต้องขนุนเลยนะ
เฮ้ยไอ้สัตว์ โอ้ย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 
ไม่ตกไม่ตก
ไปวิ่ง กูพยายามตดเพื่อเพื่อเพื่อให้ทรงตัวเว้ยทรงตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตดตด กูต้องตดให้ทรงตัวไม่งั้นไม่ไม่งั้นกูจะไม่งั้นกูจะไม่รอด
นี่
ทรงตัวทรงตัวทรงตัวไม่ให้ตกไม่ให้ตก อย่าอย่าอย่าดันตอนนี้อย่าดันตอนนี้ โอ้ย โอ้ โอ้ย ฮู
เออเหี้ยเหี้ย
มาเปล่าเปล่า
ไอ้ตรงเนี้ยเลย
ไปบอมเบย์บอมเบย์สอดบอมเบย์เฮ้ยบอมเฮ้ยบอมเบย์อย่า อย่าทำแบบนี้บอมเบย์บอมเบย์ สัตว์
เออ
เรียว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 ไวกิ้ง
เกงก็ไม่ใส่
สัตว์
อืม เออ
ว้ายเยี่ยเบ สัตว์ มึงไปสลับเลยนะไอ้เฮียสลับเลยนะมึงอะสลับเลยมึงกลับไปสลับมึงเห็นไหมมึงเห็นตู้สลับไหมมึงไป บอเบ
ไม่เอา
มึงก็แค่เข้าไปในเครื่อง
ขอขอ ขอ
มึงแค่เข้าไปในเครื่อง ไอ้เหี้ย สัตว์
เลย
เออเยอะเยอะเยอะ เยอะ เยอะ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 
เฮ้ยมึงก็พูดมากชิบหายเลย
เออ
มึงปักตกให้
ขัน
ตก
เออ อือ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย เหมาซะ ขึ้นไป
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปบ่ไม่ไป มันเบ สอด มึงเข้าไปสลับเครื่องเลยเข้าไปสลับเครื่อง เย้บอมเบย์บอมเบย์กูตดแล้ว มาเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูแบกเองน้อง ไป จะบอกจะแบกเองน้องบอกจะแบกเองน้อง
ก็รู้อยู่ว่ามันมีรูไม่รู้ด้วย
ไปเลยบอมเบย์
เออ
บอมเบย์ชีบวม น้ำหนักสิบตันเนี่ยโอ้โหน้ำหนักสิบตันเลยนะบอมเบย์เนี่ยบอมเบย์เนี่ย
เดี๋ยว
บอมเบย์แม่งหนักน้ำหนักสิบตันนะแป๊บนึงเก็บรับรางวัลกันเยี่ย เฮ้ยแม่งหนักกว่าไอ้เหี้ยโอ้โห
ไปเร็ว
บอมเบย์ไปบอมเบย์นี่
เหยียบ
เฮ้ยเฮ้ยชิเบ้ไอ้สัตว์มึงจะต้องทำไมเว้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
เมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงตดอ่ะมึงปิว
ตัวทีกูไม่รู้
มึงปิวไปไหนเฮียกูเห็นมึงปิวตกแมปตายอ่ะแม่ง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 มึงตดปั๊บแม่งเกมจบเลยเฮีย เออ
เออเออ
เออ เออเบ้เบ้เบ้ตดบอมเบ้ตด
มันตรวจยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูกูยังมึงมึงกูยังเห็นมึงตดอยู่เลยเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เร็ว เร็ว
ขึ้นไปไอ้เหี้ยอ้วน
แสดง
ไปเลยบอมเบ้ โอ้บอมเบ้ นี่ไปค่อยไปค่อยเอ้ย เอ้ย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 
เออ
บอมเบ้มึงรู้ใช่ไหมมึงต้องทำอะไร ลงไป
ดี
ไปเลย แหม บอมเบ้ไปเลิกเล่น
เรายังไม่จบ
เมื่อกี้
เลยอีก
มันมันคือมันคือคือคือกูลงไปอ่ะแล้วอยู่ดีมันล้มอ่ะ มึงก็เห็นมึงเห็นใช่ไหมกูลงไปแล้วอยู่ดีกูล้มอ่ะ
แม่มึง มึงอาจจะลงสูงไงมึงกระโดด
เล่นแบบรถเคนก็ได้วะเฮีย
ไอ้เคียก็จบประมาณนี้แหละสิบนาที ผมเริ่มได้สิบนาทีแบบ
เล่นรถ หนึ่งกูเล่นรถเคนดีกว่าไอ้รถเคนโอ้โหโคตรหนุกอะแบบเนี้ยแม่งหัวร้อนจัดอะเฮ้ย
ก็ถือว่าจบเล่นเพราะว่าก็เล่นไปเมื่อกี้ละ แต่แต่
เออ
อย่างจะ นอกนอกคุณนอกใช่ปะ
ไม่รู้